องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ และ เจริญพร ญาติโยม ที่ได้มาร่วมรับฟังธรรมะณอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสาม วัดยานาวา วันนี้ แล้วก็ขอสวัสดี ญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกรูปขอไปทุกคน ครับวันนี้ในรายการพุทธปทีปก็มีทุกวันอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ก็เป็นเดือนแห่งความรัก นะครับแต่ดูเหมือนว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันคนเรายังไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่นะครับก็ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง พราหมณ์ที่ชื่อว่าเสลสูตร นะครับในอาทิตย์ที่แล้วก็ได้มีการพูด ไปบางส่วนแล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะได้มา อธิบาย ขยายความเพิ่มเติมในส่วนที่ ญาติโยมอาจจะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ ฟังแล้ว ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะครับวันนี้พระก็จะพูดให้ฟัง นะครับเรื่องของพราหมณ์เสลสูตรนี้ นะครับก็จะขอพูดแบบย่อๆเล่าให้ฟังย่อๆภาษาชาวบ้านนะครับ คือเรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยปกติแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะ เดินทาง ไป เผยแผ่ธรรมะ ทั่ว ทุกที่ โดยเฉพาะในชมพูทวีปนะครับถ้าเกิดในปัจจุบันนี้ เขาก็ไม่เรียกว่าชมพูทวีปแล้วเขาก็ไม่เรียกว่าอินเดียเนปาลศรีลังกานะครับแต่ว่าอันนี้ในสมัยพุทธกาลครับในชมพูทวีป พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็ได้ เสด็จเดินทางไปที่แคว้นที่ชื่อว่า อังคุตตราปะ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นะครับ ก็เมื่อเดินทางไปถึงแคว้นนี้แล้ว ก็ได้ เสด็จประทับ ที่นิคมที่ชื่อว่าอาปนะ ในแคว้น อังคุตตราปะนั่นแหละ ขณะที่พระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป กำลัง พักผ่อนจากการเดินทางอยู่นั้น ก็ได้มี เกเนยชดิน ซึ่ง ชฎิลคนเนี้ยเขา มีลักษณะที่แตกต่างกับ ชฎิลคนอื่น คือชฎิลคนเนี้ย เขามีลักษณะ เป็นนักบวชที่ เกล้าผมเป็นเชิง นะครับก็ ก็คือว่าดูที่ทรงผมเขาถ้าทรงผมเขาเป็นเชิงก็แสดงว่าเป็นนักบวชที่ชื่อว่าเกเนีย คนนี้แน่นอน นะครับนักบวชคนนี้เขาก็ได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็น พระ ที่ตรัสรู้ได้โดยชอบ แล้วก็ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง เป็นผู้ประเสริฐที่สุด เป็นผู้ที่ เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน เทศนาให้กับ พระราชา ตั้งแต่พระราชา พราหมณ์ ชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ริมทาง คนใดที่ได้รับฟังเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะ บรรลุ เป็นพระอรหันต์ ทั้งหมด นะครับ ก็ได้ยินกิตติศักดิ์ อันเลื่องลือเช่นนี้แล้ว ด้วยความที่ตัวเองก็ อยากจะบรรลุธรรมบ้างเพราะว่า เราเอง คือพราหมณ์ในสมัยนั้นเนี่ย เขาก็ ยังมี พราหมณ์บางกลุ่มมาพราหมณ์บางกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้ ยังมีประสบการณ์ ที่ ไม่ถึง ไม่ถ้าเกิดเทียบชั้นกับพระพุทธองค์แล้วเนี่ยเทียบไม่ติดเลย คือ <coughs> ยังต้องศึกษาเพิ่มเติม นะครับก็เลยมีความเลื่อมใส อยากจะมาเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าแล้วก็จะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จึง เมื่อได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้นิมนต์ พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยกับ หมู่ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้ไปฉัน นะครับได้ไปฉัน พอ พระพุทธเจ้า ได้ยินดังนั้นก็ ถามพราหมณ์เขากลับไปอีกว่า หมู่ภิกษุที่เราพามาด้วยเนี่ยมีถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะ จะไหวเหรอถ้าเกิดเป็น เป็นสมัยนี้ถ้าเกิดถามนะว่าจะจะถวาย ให้พระฉันภัตตาหารเนี่ย จะไหวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไหวหรือว่าทำอะไรที่เกินกำลังเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนได้ซึ่งการถวายทานแล้วทำให้เกินเกินกำลังของตัวเองเนี่ยก็พระพุทธเจ้าไม่ ไม่ทรงสรรเสริญนะครับ เมื่อ พระพุทธเจ้าก็ถามถึงสองครั้งว่า จะนิมนต์จริงๆหรือเปล่านะครับพราหมณ์ก็ยังยืนยันตามเดิม สุดท้ายแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรับนิมนต์นั้นด้วยวิธี ดุษณียภาพนะครับ ดุษณียภาพนี่ก็หมายถึงการนิ่งเฉยนะครับคือการรับนิมนต์ด้วยด้วยการนิ่งเฉย นะครับเมื่อ พระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว พราหมณ์เขาก็กลับไปที่บ้าน กลับไปบอก ชาวบ้านกลับไปบอกญาติมิตรสหาย ที่ ที่ตนรู้จัก แล้วก็ให้ฝากไปบอกบอกต่อกัน นะครับว่าเดี๋ยว พวกเรา จะถวายภัตตาหารแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่ง เมื่อ จรินคนนี้เขาไปบอกญาติพี่น้องเสร็จแล้วเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็ ช่วยกัน ช่วยกัน ทำอาหาร ช่วยกันหา วัตถุดิบที่จะมาทำเป็นอาหาร ก็ ในขณะที่ ญาติมิตรสหายกำลัง หาวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำอาหารแล้วก็เตรียมสถานที่อยู่นั้นนะครับก็ได้มีพราหมณ์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเสระ นะพราหมณ์คนนี้เนี่ย เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในพระเวท นะครับเชี่ยวชาญในพระเวท ก็ถ้าเกิดเป็นสมัยนี้ นะครับก็เหมือนกับคนที่ มีความ เชี่ยวชาญในด้านใดอย่างหนึ่งอย่างเช่น คนนี้เขาเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ อันนี้เขาก็เชี่ยวชาญถึงขนาดว่ามาเป็นช่างซ่อมได้ นะครับ อ่าอันนี้ก็คล้ายๆกันว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย นะครับ พราหมณ์คนนี้เขาก็มีความเชี่ยวชาญในพระเวทเป็นอาจารย์สอน มานพห้าสามร้อยคน นะครับคือมีลูกศิษย์สามร้อยคนนั่นแหละอ่าก็ เขาอยู่ในอันอาปณนิคมนั้นด้วย ก็คือได้ทราบข่าวจาก ชฎิลที่ชื่อว่าเกนิยะคนนี้เนี่ยแหละ ก็ เมื่อได้รู้อย่างนี้แล้ว ก็ได้พา พราหมณ์ที่ชื่อว่าเสละเนี่ยเขาก็ได้พราหมณ์เขาก็ได้พาลูกศิษย์ ประมาณสามร้อยคน เข้าไปเฝ้า พระพุทธเจ้า ตอนที่ พาลูกศิษย์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่นั้นน่ะ ก็ได้ สอบถามปัญหาธรรม ว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงโปรดสัตว์ ตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ที่ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้จนถึง ปัจจุบันเนี่ย พระพุทธองค์ได้สอนอะไรเกี่ยวกับ สอนอะไรกับชาวโลกบ้าง หรือว่าได้มีหลักธรรมะอะไรที่ พราหมณ์ที่ชื่อว่าเสละกับลูกศิษย์เนี่ยจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง ก็ พระพุทธเจ้ากับพราหมณ์ที่ชื่อว่าเสละเนี่ยก็ได้สนทนาธรรมกันไปสักพักหนึ่ง เมื่อคนเราเนี่ยถ้าเกิด เราจะรู้ได้ว่าคนไหน มีปัญญาคนไหนฉลาดคนไหนไม่ฉลาด คนไหนฉลาดน้อยฉลาดมากเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไร นะครับอันนี้เป็นขอเสริมเป็นข้อคิดที่ต้องเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า คนเราเนี่ยถ้าเกิดเราจะรู้ว่า คนไหนฉลาดน้อยฉลาดมากเนี่ยก็ต้องรู้ได้จากการคุยกัน สนทนาทำสนทนากัน นะครับ ก็เมื่อพระพุทธเจ้ากับพราหมณ์คนนี้ได้สนทนาธรรมกันแล้วพราหมณ์ที่ชื่อว่าเสละคนนี้เขาก็เลยเกิดความเลื่อมใส ว่า พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ทรง มีความ รอบรู้ ในธรรม มีความรอบรู้ในกองสังขาร สามารถที่จะ อธิบายขยายหลักธรรม ที่ชาวโลกยังไม่ค่อยเข้าใจให้เข้าใจได้ เหมือนกับ เปิด ภาชนะที่คว่ำให้หงาย นะครับ เมื่อพราหมณ์คนนี้เกิดความเลื่อมใสแล้วก็ได้พา ลูกศิษย์ของตนสามร้อยคนนั่นแหละ เข้าไปบวช ในสำนักของพระพุทธเจ้า นะครับก่อนที่พราหมณ์ เขาจะพาลูกศิษย์ไปบวชเนี่ยเขาก็ได้ เกิดความฉุกคิดอีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า ในสมัยนั้นเนี่ย คือ พราหมณ์เขาจะมีอยู่ศาสตร์หนึ่งก็คือ ศาสตร์ที่เรียกว่า ลักษณะ ของคน พราหมณ์คนนี้เขาก็ได้ดูลักษณะของพระพุทธเจ้าว่า ได้ตรงตาม มหา บุรุษ หรือเปล่า ซึ่งมหาบุรุษเนี่ยก็มีทั้งหมดสามสิบสองประการมีลักษณะ สามสิบสองประการ เมื่อได้ดูได้สังเกต ในลักษณะของพระพุทธเจ้าแล้วก็รู้เลยว่าตรงตามกับลักษณะ มหาบุรุษสามสิบสองประการแน่นอน ก็เลยบวชตัดสินใจบวชอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ ตอนที่ หลังจากที่ได้ หลังจากที่พราหมณ์ ได้เข้ามาบวชแล้ว ไม่นานนัก พราหมณ์ พร้อมด้วยลูกศิษย์ สามร้อยคน ก็ได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์ นะครับ ต่อมาพราหมณ์คนนี้เขาก็ได้ สนทนากับพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ได้ ทรงได้ ถามพระพุทธองค์ว่า ทำไมพระพุทธองค์ ถึงไม่ยอมไปไม่ยอมกลับไปเป็นพระราชา พระพุทธองค์ก็ตอบว่า เราเนี่ยก็เป็นพระราชาในทางธรรมอยู่แล้ว เราก็เป็นพระราชาในทางธรรมอยู่แล้ว พราหมณ์เขาก็ถามอีกว่า อ้าว พระองค์เป็นพระราชาในทางธรรม ก็พราหมณ์เขาก็งงๆนะว่า พระราชาในทางธรรมคืออะไร นะพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า พระองค์เนี่ยเป็นพระราชาในทางธรรม โดยทรง หมุน ล้อรถไปโดยธรรมหรือที่เรียกว่าธรรมจักร โดยมีพระสารีบุตรเนี่ยเป็นแม่ทัพ ก็คือถ้าเกิดเราจะพูด ว่าถ้าเกิดเป็นทางโลกเนี่ย เขาก็มีแม่ทัพ นะครับเวลาเราจะออกไปรบเขาต้องมีแม่ทัพนำกองกำลัง หนึ่งพัน สองพันหรือว่าสามพันไป สู้รบ แต่ว่าในทางธรรมนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ได้ไปสู้รบไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่เป็นการนำธรรมะไปสู่หัวใจคน นะครับเมื่อ พระพุทธเมื่อพระพุทธองค์ เป็นพระราชาในทางธรรมโดยมีพระสารีบุตรเป็นแม่ทัพ เพื่อที่จะนำธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่นำมะนำนำธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ไปเผยแผ่ให้ชาวโลกได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ ไปช่วยให้ชาวบ้านที่เขามีความทุกข์อยู่ ที่เขา รู้สึกไม่ดีหรือว่าเขามีปัญหาชีวิต ไปช่วย บรรเทาไปช่วยเยียวยา เหมือนกับ เรา <coughs> เอาน้ำ ไปให้คนที่เขาหิวน้ำ แต่ว่าน้ำนั้นไม่ได้ ไม่ได้ทำให้เขา อิ่มแค่กายเท่านั้นแต่เขาอิ่มใจด้วย นะครับอันนี้คือ ข้อเปรียบเทียบใน เบื้องต้น นะครับ ก็ พระพุทธองค์เนี่ย ทรงมีพระสารีบุตรเป็นแม่ทัพ แต่ว่าไม่ได้สู้กับรบกันด้วยอาวุธ สุดท้ายแล้ว พราหมณ์ก็เข้าใจ ว่าการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้เป็นการ ไป สู้รบกับใคร ไม่ได้เป็นการไปบังคับให้ใครเขามาเชื่อ แต่เป็นการไป นำเสนอความคิด นำเสนอ แนวคิด ที่ เชื่อว่า น่าจะมีประโยชน์ เหมือนกับไปช่วยให้คนเขาพ้นจากความทุกข์ นะครับ แล้วก็ พราหมณ์กับ พราหมณ์พร้อมด้วยลูกศิษย์สามร้อยคนเขาก็ เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เราก็ได้พูด แยก นอก นอกเรื่องไปอีก ส่วนหนึ่ง มาเข้าเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชฎิลที่ตอนแรกเขาได้ บอกญาติเพื่อที่จะ ได้ตัดเตรียมอาหารมาถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับด้วย หมู่แห่งภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับ เมื่อพระภิกษุ ได้มาฉัน ภัตตาหาร ที่ ชฎิลที่ชื่อว่าเกนิยะแล้วได้ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พระพุทธองค์ก็ทรง อนุโมทนาในทานที่ชฎิลเขาได้ถวาย แล้วก็ <coughs> ทรงปรารภเรื่องการบูชาไฟ ว่าการบูชาไฟเนี่ย เป็นประธานของยัน คือ การบูชาไฟเนี่ย <coughs> เป็นความเชื่อของพราหมณ์เขา ไม่ได้เป็นความเชื่อของ อ่าศาสนาพุทธ เขาพราหมณ์เนี่ยเขามีความเชื่อว่าไฟเนี่ยเป็นประธานของยัน สาวัตแล้วก็สาวัติฉันเนี่ยก็เป็นประธานของฉัน แล้วก็พระสงฆ์ ก็เป็นประธาน ของผู้หวังบุญ อ่าอันนี้หมายความว่า <coughs> ถ้าบุคคลใด มีความ บุคคลใดที่อยากจะได้บุญ ก็ ต้องนึกถึงพระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยก็เป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่ จะ นำ บุญกุศล ที่ เราได้ทำแล้วเนี่ยไปส่งต่อให้บุคคลอื่น อย่างเช่น ในสมัย ที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตอนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็ทรงประทับอยู่ณเมืองแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มีพระราชาองค์หนึ่งเขานอนอยู่ที่ อยู่นอนอยู่ในพระนครนี่แหละ พอตกดึกเขาก็ได้ยินเสียงผีเสียงเปรตร้อง พอเขาได้ยินเสียงผีเสียงเปรตร้องเนี่ยเขาคือเขาก็เกิดความโกลกวายว่าเอ๊ะเพราะอะไร ทำไมเราถึงได้ยินเสียงอันน่ากลัวเช่นนี้ นะพระราชาองค์นี้พอตื่นเช้ามาเขาก็ได้ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ยินเสียงน่ากลัวสยดสยองเหลือเกิน นะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ถามพระราชาองค์นี้ว่า เธอได้ทำอะไร ไว้หรือเปล่า ตอนตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย พระราชาก็ได้บอกว่า ก็ได้ ตรวจดูความเรียบร้อยของเมือง ได้ดู ความ ทุกข์ความสุขของราษฎร แล้วก็ได้ถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ ครับสุดท้ายเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้บอกกับพระราชาองค์นี้ว่าตอนที่ ตอนที่เธอ ทำบุญ ถวายทานแด่พระสงฆ์เนี่ยเธอได้กรวดน้ำเธอได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับใครหรือเปล่า พระราชาก็เลยตอบว่าไม่ได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้ใครเลยนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า เป็นเพราะเหตุนี้เนี่ยแหละเพราะเธอไม่ยอมอุทิศส่วนบุญกุศลที่เธอได้ทำแล้วเนี่ยให้บุคคลอื่นให้บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เลยทำให้ญาติของเธอที่ ที่ เป็น เป็นเปรตเป็นผียังไม่ได้ไปผุดไปเกิดอยู่เนี่ยมาขอส่วนบุญจากเธอ อ่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ ให้ เวลา ทุกครั้งที่เธอทำบุญเนี่ยก็ให้เธอได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบุคคลอื่นด้วย นะครับพอต่อมา พระราชาองค์นี้ก็เลย ทำบุญอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งเนี้ย ก็ได้ อุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้ทำแล้วเนี่ยให้กับญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ก็ สุดท้ายก็ทำให้ เสียงที่น่ากลัว เสียงที่ไม่น่าฟังหายไป นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญพระสงฆ์เนี่ยเป็นเป็นผู้ เป็นเป็นสื่อกลางในการนำบุญ นำบุญนำกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าผู้ที่ ยังมีชีวิตอยู่ ก็ <coughs> สุดท้าย อันนี้ พระพุทธเจ้า ก็ได้อนุโมทนาในบุญกุศลทานของ เกณิยชฎิล แล้วก็ได้ สรรเสริญ ให้ หมู่ภิกษุแล้วก็ ประชาชนในละแวกนั้น ให้รับทราบว่า สิ่งที่ ชฎิลคนนี้ได้ทำไป ได้ทำบุญกุศลไปก็จะทำให้ เธอนั้น ไม่เป็นผู้ อดอยากใน ชาติต่อไป ในจุติครั้งต่อไป นะครับก็ ขณะนี้ก็ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ก็ ขอยุติ การ อธิบายพระสูตร ไว้แต่เพียงเท่านี้ลำดับต่อไปก็จะ ให้ญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกคนนะครับได้ พักเพื่อที่จะ รับชม รายการในเบรกถัดไปขอเจริญพร
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวนา ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมบุญเสริมบารมี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง เก้า หก ห้า สอง สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง แปด ห้า เจ็ด หก เจ็ด
ง่ายต่อการเข้าใจพระสูตรในพระไตรปิฎก ขอเชิญชม รายการพุทธปทีปทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วิทยากรรับเชิญ โดยอาจารย์วุฒิชัย อ่ำบำรุง กรรมการและวิปัสสนาจารย์ มูลนิธิโพธิวันนา ถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี ณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น สาม วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร
ผมพบทางออกจากความสูญเสียด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป ทำให้ผมคิดถึงคำสอนของพระองค์ อย่าทำอย่างนี้เลยครับ ไม่สมควร พระองค์ ทรงเป็นยิ่งกว่าพ่อ อย่าลบหลู่พระองค์เลยครับ มันผิดครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวัดยานนาวา ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์เพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะไม่ว่ากิ๊กจะเหนื่อยจากการงานมากแค่ไหนนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิค่ะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้กิ๊กมีความสุขอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ดังนั้นกิ๊กก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะมาร่วมกันปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อพัฒนาจิตของเราให้เกิดปัญญาและสันติสุขทุกวันอาทิตย์ที่วัดยานาวานะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตลิขิตได้ด้วยภาวนาค่ะ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักปฏิบัติธรรมวัดยานนาวา อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสอง โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สอง หก ห้า หก เจ็ด
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
กลับมาพบกับรายการพุทธปทีปในช่วงที่สองค่ะ ก็ยังมีวิทยากร